ถึงขั้นตอนการเป็น Franchise ของโรงแรมแมวกันนะคะในวันนี้ ขั้นตอนแรกของกระบวนการนี้คือการสมัคร ในการสมัครนี้ไม่ใช่การทำสัญญานะคะ ในการกรอกใบสมัครค่ะ มันจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาข้อมูลที่เราจะถ่ายทอดออกไปในส่วนประกอบหนึ่ง การเตรียมความพร้อมต่างๆ ดูสถานะ status ต่างๆ สถานที่และ location ความเหมาะสมว่าเราสามารถทำมันได้ไหม ซึ่งในใบเอกสารการสมัครนี้จะมีอายุอยู่ทั้งหมด สามสิบ วัน การสมัครค่ะลุล่วงไปด้วยดี เราก็จะมีการทำสัญญา Franchise ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะชำระในเรื่องของค่า Franchise แรกเข้า เมื่อกระบวนการนี้เสร็จ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมสถานที่และพี่เลี้ยงแมว รวมถึงในสถานะผู้ประกอบการด้วย อย่างแรกที่เราจะโฟกัสกันนะคะ ก็คือในเรื่องของแผนธุรกิจโครงสร้างต่างๆค่ะ เราจะมีการ train เข้าสู่คลาสอบรม ทั้งหลักสูตร Cat Hotel Business Masterclass และ Cat Sitter หรือว่าพี่เลี้ยงแมว เมื่อตัวนี้เสร็จจะมีกระบวนการในเรื่องของการออกแบบและก่อสร้าง หลังจากออกแบบเสร็จเราจะใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบห้า วันในการก่อสร้าง และในขณะเวลานั้นจะมีการ training ต่างๆ เมื่อออกแบบและก่อสร้างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเข้าสู่กระบวนการการเปิด Franchise กระบวนการเราไม่ซับซ้อนค่ะ แล้วเรามีขั้นตอนที่ชัดเจน ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะทำ Franchise โรงแรมแมวนะคะ หรือว่าอยากให้เกเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของแผนธุรกิจโรงแรมแมว ลองทักเข้ามาคุยก่อนได้ค่ะ โอกาสเติบโตมีค่ะ และแผนธุรกิจของเราชัดเจนมากพอค่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ